มาแล้วฮะอนงค์ภาค 2 นะ เมื่อวานนี้คนเห็นเต็มฟีดเลย เพราะว่าคนรออยากดู
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
ภาพของภาพยนตร์นั่นเองนะฮะ จะพูดถึงอนงค์ภาค 2 ประสบความสำเร็จมาก ๆ นะ แต่ที่ยืนอยู่เนี่ยคือพี่เอสคมกฤษณ์เป็นผู้กำกับของภาพยนตร์อนงค์1และแน่นอนอนงค์2ด้วย
อืม อืม
พอมีภาค 2 ชื่นใจไหมพี่ รวมถึงจะมีอะไรตื่นเต้น เห็นบอกว่ามี 2 3 4 ชาติอะไรก็ไม่รู้อะ
อ้าวไม่รู้ไปเจอพี่เอส พี่เอส spoil หน่อยค่ะ เชิญค่ะ
อนงค์ภาค2เนี่ยชื่อเต็มๆว่าอนงค์ 2 3 4 ชาติ ก็กดดันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่าง จากภาคหนึ่งพอทำแล้วอ่ะนอกจากว่าจะมีความน่ารักของโบของจีของตัวละครอื่นๆ มีความโรแมนติกตลกอะไรเงี้ยเราอยากจะทำแบบให้มันดูใหญ่ขึ้นเนี่ยครับเราก็พยายามทำทุกอย่างให้คนดูแบบรู้สึกว่ามีความแปลกใหม่ แล้วก็มีอาจจะมีแบบแอคชั่นด้วยมีดราม่าอะไรเงี้ยให้มันหลากหลาย ไม่ทั้งเรื่องแต่เน้นๆมีบางซีนเน้นๆ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามภาพยนตร์เรื่องอนงค์ 2 3 4 ชาตินะครับจะฉายวันที่ 30 ตุลาคมชาตินี้นะครับก็จะฟินเลยแหละก็จะทุกคนก็จะมาครบแล้วมีรับเชิญอยู่ 2-3 ท่านนะครับสำหรับสายจิ้นนะครับสายวายนะครับ
พี่เอสคะพี่จะมีกี่ชาติ คนดูอย่างหนูต้องติดตามตลอดไปแล้วค่ะ
ถูกต้อง
อืม
ชอบในการเล่นตัวเองชื่อจริง ๆ ของหนังอนงค์2 3 4 ชาติแต่ฉายชาตินี้นะตุลาคมนี้แหละ
<laughs> ติดตามนะคะ 30 ตุลาคมทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ